เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยๆนะครับถ้าได้ดื่มน้ำอัดลมเข้าไปทำให้ร่างกายของเรานั้นรู้สึกสดชื่นขึ้นที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ในน้ำอัดลมนี่เองครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมรสใดหรือชนิดใดก็ตามครับ จะมีส่วนประกอบหลักๆ เหมือนกันคือ น้ำ น้ำตาล กรดคาร์บอนิก กรดฟอสฟอริก คาเฟอีน สี กลิ่น และรสครับ รวมทั้งสารกันบูดด้วยนะครับ ซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้ ส่วนใหญ่แล้วจะมีคุณสมบัติเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นขึ้นครับ เช่น น้ำจะช่วยรักษาสมดุลให้อุณหภูมิในร่างกายคงที่ จึงทำให้รู้สึกสดชื่น น้ำตาล เป็นสารให้ความหวานและพลังงาน จึงทำให้รู้สึกอิ่มครับ ส่วนคาเฟอีนนั้นมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาทส่วนกลางทำให้ร่างกายเกิดการตื่นตัว และลดอาการง่วงลง จึงทำให้เมื่อเราดื่มน้ำอัดลมแล้ว เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนั่นเองแหละครับ
แต่ถ้าเราดื่มน้ำอัดลมมากเกินไปนะครับเกิดโทษกับร่างกายของเราแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะดื่มในปริมาณที่ไม่มากเกินไปนะครับที่สำคัญหลังจากดื่มเรียบร้อยแล้วควรบ้วนปากหรือแปรงฟันเพื่อป้องกันฟันผุนะครับ